น้องมาตรงเนี้ย
น้องเดีย เดี๋ยวไปหาย่าไปลูกไป
เร็วเร็วเร็วมานี่มานี่
น้องเดียครับน้องเดียครับมานี่ลูกมา น้องเดียมานี่เร็ว กลายเป็นว่า น้องเดียไปเล่นน้ำตื้น ตากล้องมาอยู่ในน้ำลึก จมหัวเข่ากันเลยทีเดียว
มีปลาตอดด้วย
มีปลาตอดด้วยนะคะ คุณแม่นั่งตรงนี้นะคะปลาตอดตลอดเว
มาเร็ว
คุณหลานค่ะคุณหลาน คุณหลานเพลินมากนะคะกับพื้นทราย
เดียเดียนี่ย่านอนนี่เดียนี่ ย่านอนแล้วมาเร็ว
น้องเดียไปหาย่าเร็ว
เร็ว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 
ที่นี่น้ำตก Boripat ค่ะเขตอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา น้ำเย็นสบายมากใสมากด้วย น้ำตกอยู่โน่น
เดีย
น้องเดียก็ยังไม่มานะคะ น้องเดียมาหาย่ามาลูกมา
ตรงนี้ได้ค่ะไม่ลึกไม่ลึก แต่ไอ้โน่นยังไม่เคยลงเลยนะ
ตรงนู้นลึกค่ะแถวๆน้ำตกจะลึกแต่ว่าตรงนี้ยังได้อยู่ค่ะ น้องเดียครับ น้องเดียลูก มานี่เร็ว ชิว มานี่เร็ว พอดีกันเลอะหมด เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปหาย่าไหม เดี๋ยวหายาย่าไหม
เดี๋ยวจะชวน ป้าอั๋น มาเที่ยวอีก
โอเค
น้ำตกเย็นสบายมาก
ใสมากด้วย
ใสมากด้วยมีปลาตอดด้วยย่านอนย่านอน
เห็นเท้าเบย มาทำสปาปลานะ <laughs> มานอนให้ปลาตอดเล่นนะคะเดียหายค่ะ
มานอนให้ปลาตอดเล่นได้
อ๋อเดียอยู่นู่น น้องเดียเข้ามานี่แล้วลูก เดียเพลิดเพลินกับการเล่นทรายมาก
มาเร็ว
วันนี้น้องเดียมีน้องเป็ดน้อยเป็นเพื่อน ก็เลยไม่สนใจอากับย่าเท่าไหร่ น้องเดียครับ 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 น้องเดียกลับบ้านไหมลูก ไม่กลับบ้าน แอบไปสนใจเด็กๆค่ะ มีมุมนี้เป็นมุมกระโดดน้ำของวัยรุ่น ก็จะเห็นเด็กผู้ชายกระโดดน้ำกันเยอะหน่อย แต่ตอนนี้หายไปหมดแล้ว
น้องเดีย มาหาย่าเร็ว
เย็นค่ะ เย็นกันทั่วหน้า ขอบคุณมากลูก <laughs> อาเลอะแล้ว น้องล้างขาให้อาหน่อย ไหนล้างขายังไงคะ ล้างยังไงลูก ล้างขาให้อาด้วย น่ารักมาก นี่ ขอบคุณค่ะ ผิดข้างไหมลูก ข้างนี้ ข้างนี้ น้องเดียครับ ข้างนี้ ข้างนี้ ล้างให้หน่อย ล้างให้หน่อย โอ้โห ล้างด้วยน้ำหนึ่งหยด สะอาดมาก รู้สึกจะประทับใจหินก้อนนี้เป็นพิเศษ
ไม่ถึงเอวหน่อยนะ ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ค่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วก็จะ
<laughs> จะทำอะไร
ว่านี่จะพามันมาตรงนี้
พาไปเลย ไม่เป็นไรธรรมชาติ
ที่ตรงนั้นมันมีหินไงพอแม่ไปตั้งแล้วปลามันตกเห็นไหม
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงมาดู
ฮะฮะฮะ
ไปตรงโน้นที่น้ำลึกขึ้นไปตรง ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ เดี๋ยวเอามาโยนน้ำเลย โยนน้ำเลย
เรียกดีๆไม่ไปนะคะ ย่าจับโยนเลย แล้วก็จะกลับมาที่เดิม <laughs> อุตส่าห์มาอุ้ม กลับมาที่เดิม
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเดี๋ยวล้มลูก
ล้มหัวฟาดหินแล้วทีนี้สวยเลย
ไปนี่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  ลูกปลาปลาปลาลูกปลาเร็วไป ไปดูปลาเร็ว
แม่นอนเล่นก็ได้ ปล่อยเดียเล่นตรงนี้ก็ได้
ลูกดูมันด้วยเดี๋ยวมันล้มไม่ได้เลย
ได้ ล้มบ้างอะไรบ้าง
แม่เดี๋ยวไปโดนหินนั้น
อ๋อ
นี่เอามาที่ทรายนี่
น้องเดียมาเล่นตรงกลางนี่มาเร็ว
ทางนี้มันนี่
น้องเดียมาเล่นตรงนี้ลงมา
นี่ตรงนี้มันมีทรายมันไม่อะไรมากมาเร็ว นี่โอ้ดูปลาดูปลาเยอะแยะเลยมาเร็ว นี่มาตรงนี้มาเร็ว
น้องเดียมานี่แล้วลูก
เดีย เดียครับ
เหมือนว่าความพยายามจะไม่สำเร็จครับ เดียติดใจอะไรตรงนี้ไม่รู้